สปป.ลาว นักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากการไปดื่มเหล้า ทำให้ประเทศเสื่อมเสียในระบบการท่องเที่ยวนะฮะ ต่างจากประเทศไทย ต่างจากประเทศไทย หน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ กลับกันนะฮะ ประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุดนะฮะ ในช่วงนี้ก็โด่งดังเลยฮะ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ดื่มเหล้านะฮะ เมากลับบ้านไม่ได้นะฮะ ก็มีตำรวจท่องเที่ยวนะที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับผม ล่าสุดเมืองไทยดังกระฉ่อนอีกแล้วครับ ท่านสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกเลยนะฮะ อ่าสบายดีทุกคนนอกในไทยลาวสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวลาววันนี้ก็เจอคลิปดีๆครับ โอ้โห คลิปนักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเนาะที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะฮะ มีนักท่องเที่ยวสาวสองคนไปดื่มเหล้านะฮะ เมาแล้วหมดสติ แล้วก็มีตำรวจท่องเที่ยวของไทยเนี่ยไปเข้าไปช่วยเหลือชาวต่างชาติสองคน คนหนึ่งอ่ะเป็นคนออสเตรเลียนะฮะ เป็นชาวออสเตรเลีย อีกคนเป็นชาวเยอรมันนะฮะ ได้รับแจ้งจากร้านดื่มว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยหญิงนักท่องเที่ยวหญิงเนี่ยชาวต่างชาติประมาณสองคนเนาะอ๋อหมดสตินะฮะ ตำรวจท่องเที่ยวเลยเข้าไปช่วยเหลือ แล้วตอนเอานักท่องเที่ยวออกมานี่คือใส่รถเข็นนะ ใส่รถเข็น โอ้โห ผู้คนเขาแตกตื่น แล้วก็ตบมือกันเกรียวกราวเลยฮะ เป็นแบบพิธีที่คนทั่วโลกเขาแบบชอบใจมากฮะ เพราะตำรวจไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือก็เป็นแบบเหมือนครอบครัวตัวเองเนาะ ก็คล้ายๆว่าเป็นครอบครัวตัวเองเลยแหละ แล้วไม่ได้คิดอะไร ก็เหมือนเปรียบเสมือนลูก เปรียบเสมือนลูกในไส้นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไป
มีน้ำใจและความห่วงใยจากตำรวจไทย ได้สร้างความประทับใจให้กับคนทั้งในและต่าง กลางค่ำคืนที่คึกคักบนเกาะพีพี จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เรื่องราวของความมีน้ำใจและความห่วงใยจากตำรวจไทย ได้สร้างความประทับใจให้กับคนทั้งในและต่างประเทศ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวสองคนจากเยอรมนีและออสเตรเลีย ที่หมดสติจากการดื่มหนัก จนไม่สามารถกลับที่พักได้ด้วยตัวเอง ตำรวจไทยในพื้นที่ได้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในหน้าที่และความเป็นมิตรที่หลายคนชื่นชม พวกเขายืมรถเข็นจากร้านค้าใกล้เคียง เพื่อนำตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองกลับไปยังที่พักอย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกัน พวกเขายังคอยดูแล และป้องกันไม่ให้มีใครเข้ามาฉวยโอกาสทำร้ายนักท่องเที่ยวที่กำลังหมดสติ หนึ่งในตำรวจที่เข้าช่วยเหลือยังกล่าวด้วยความรู้สึกจากใจว่า เขาเข้าใจดี ว่าพ่อแม่ที่บ้านต้องเป็นห่วงลูกสาวแค่ไหน จึงอยากมั่นใจว่าทั้งสองคนจะปลอดภัยจนถึงห้องพัก เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงน้ำใจแบบไทยที่เราภูมิใจ เป็นการตอกย้ำว่า แม้ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย เจ้าหน้าที่ของเรายังคงพร้อมช่วยเหลือ และทำให้ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย ความใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ อาจเป็นสิ่งเล็กๆ แต่สร้างความแตกต่างใหญ่หลวงในสายตาของผู้ที่มาเยือน นอกจากนี้ เหตุการณ์นี้ยังช่วยตอกย้ำถึงความสำคัญของมาตรการดูแลนักท่องเที่ยว ที่ประเทศไทยได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญความท้าทายเรื่องความปลอดภัยของนักเดินทาง ล่าสุด มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากการดื่มแอลกอฮอล์ปลอมที่ปนเปื้อนสารเมทานอล จนสร้างความสูญเสีย ทั้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวในภูมิภาค ในทางกลับกัน ประเทศไทยกลับสามารถแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ที่เป็นรูปธรรม ผ่านการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เช่นการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวสองคนบนเกาะพีพี นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่า ประเทศไทยคือสถานที่ที่พวกเขาสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางโดยรู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างจริงใจ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงน้ำใจในแบบไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงระบบการดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและเป็นมิตร ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของโลก แม้จะมีการแข่งขันในด้านการท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกัน ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียดและการดูแลที่เป็นมืออาชีพ เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ที่แสดงถึงศักยภาพของประเทศไทย ในการสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจและความมั่นใจ ให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ในเหตุการณ์ที่ตำรวจไทยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสองคนบนเกาะพีพี มีความคิดเห็นหลากหลาย ที่สะท้อนทั้งความชื่นชมและมุมมองที่น่าสนใจ เสียงชื่นชมตำรวจไทย จากเหตุการณ์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่เกาะพีพี สะท้อนให้เห็นถึงความประทับใจ ในความมีน้ำใจและความใส่ใจที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย หลายคนแสดงความรู้สึกดีต่อการกระทำครั้งนี้ เช่นความคิดเห็นหนึ่งกล่าวว่า ตำรวจไทยยอดเยี่ยมมาก ที่ช่วยพานักท่องเที่ยวกลับที่พักอย่างปลอดภัย นี่แหละความมีน้ำใจแบบไทยที่ทำให้เราภูมิใจ ในขณะที่อีกคนเสริมว่า นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม เพราะเราดูแลนักท่องเที่ยวเหมือนคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีเสียงชื่นชมที่มองว่าการกระทำนี้ แสดงถึงความรับผิดชอบและจิตใจที่งดงามของตำรวจไทย เช่นตำรวจไทยทำหน้าที่ได้ดีมาก ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัย แต่ยังแสดงถึงความเอื้อเฟื้อที่ทำให้คนทั่วโลกประทับใจ บางคนยังเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้เห็นน้ำใจจากคนไทย การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทำให้เรามั่นใจในความเป็นไทยเสมอ เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงการช่วยเหลือที่จบลงด้วยความปลอดภัย แต่ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วย หลายความคิดเห็นย้ำถึงจิตวิญญาณความเป็นมิตรของคนไทย ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสได้ เช่นการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงน้ำใจของคนไทยที่ใครๆก็พูดถึง และนี่แหละที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รักของนักเดินทางทั่วโลก เสียงชื่นชมเหล่านี้เป็นตัวอย่างของการส่งต่อความภาคภูมิใจในสิ่งที่ไทยมี ซึ่งไม่เพียงสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน แต่ยังเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ในฐานะจุดหมายปลายทางที่อบอุ่นและปลอดภัยเสมอ ในอีกแง่มุมหนึ่ง หลายความคิดเห็นสะท้อนถึงการมองวัฒนธรรมการดื่ม และพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในต่างแดน ซึ่งกลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่หลายคนอยากให้ตระหนัก หนึ่งในความคิดเห็นที่ได้รับความสนใจคือ แม้ตำรวจจะช่วยได้ดีแค่ไหน นักท่องเที่ยวเองก็ควรรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองด้วย การดื่มหนักจนหมดสติในต่างประเทศ เป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก เสียงเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการมีสติ และการดูแลตัวเองในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคย บางคนยังเล่าถึงมุมมองที่แตกต่างว่า ในวัฒนธรรมไทย การดูแลผู้ที่ลำบากหรือหมดสติ ถือเป็นเรื่องปกติที่เราทำกันอยู่แล้ว แต่นักท่องเที่ยวจากต่างชาติ อาจไม่เข้าใจความสำคัญของการดื่มอย่างมีขอบเขตในสังคมไทย ความคิดเห็นนี้สะท้อนถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม ที่นักเดินทางควรเรียนรู้เมื่อมาเยือนประเทศไทย อีกด้านหนึ่ง หลายคนตั้งคำถามถึงการที่นักท่องเที่ยวไม่ใส่ใจคำเตือนหรือข้อแนะนำ เช่นถ้าคุณเลือกที่จะเดินทาง คุณควรมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเอง การดื่มจนไม่รู้ตัวในประเทศอื่น ไม่เพียงแค่เสี่ยงต่อชีวิต แต่ยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองและประเทศของคุณด้วย ความคิดเห็นนี้สะท้อนถึงความกังวลที่ว่า การไม่ใส่ใจในขอบเขต อาจสร้างผลกระทบต่อทั้งนักท่องเที่ยวและผู้คนรอบข้าง ท้ายที่สุด หลายความคิดเห็นสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย ที่พร้อมจะช่วยเหลือเสมอ เช่นเรายินดีที่ได้ช่วย แต่ก็อยากให้พวกเขาเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ เพราะความช่วยเหลือไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรมองข้าม แต่ควรนำไปปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองในอนาคต เรื่องนี้ไม่เพียงเป็นบทเรียนสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ยังสะท้อนความเป็นไทย ที่ผสมผสานระหว่างความเมตตา และการคาดหวังให้ผู้มาเยือนเคารพวัฒนธรรมของเรา มุมมองที่หลากหลายเหล่านี้ ไม่เพียงแค่ทำให้เราเห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นโอกาสที่ช่วยสร้างความเข้าใจ ระหว่างคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้มองเห็นถึงความสำคัญของการมีสติ และความเคารพซึ่งกันและกันในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีอีกด้านหนึ่งของความคิดเห็น ที่ทั้งขำขันและน่ารัก ในแบบที่คนไทยอ่านแล้วอดยิ้มไม่ได้ บางคนบอกว่า นี่แหละที่เรียกว่าเมาหนักจนต้องเข็นกลับ เห็นแล้วทั้งฮาและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน หลายคนยังมองว่า ภาพคนเมา ถูกเข็นบนรถเข็น กลายเป็นเอกลักษณ์ของเกาะพีพีไปแล้ว โดยบอกว่า นี่มันมาตรฐานของพีพีเลยนะ ไม่มีรถยนต์ มีแต่รถเข็นไว้ช่วยพาคนเมากลับห้อง ฮาทั้งน้ำตา อีกความเห็นที่เรียกเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยคือ อูเบอร์ไม่มี แต่รถเข็นพร้อมเสมอ พร้อมชื่นชมไอเดียของตำรวจ ที่นำรถเข็นมาใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกอื่น หลายคนยังเสริมว่า เหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติบนเกาะพีพี โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่นักท่องเที่ยวมักดื่มหนักจนเกินพอดี อีกมุมหนึ่ง หลาย
จบไปแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ ที่สปปลาวนี้ เป็นเรื่องเออที่ทำให้เสื่อมเสียเนาะ การท่องเที่ยวก็ซบเซาทุกวันนี้ก็ไม่มี นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวแล้วนะฮะต่างจากประเทศไทยเนาะ มีแต่เรื่องดีๆนะที่เข้ามาเพราะว่า คนไทยตำรวจไม่ไม่ต้องไปขูดรีด ไม่ต้องไปขูดรีดนักท่องเที่ยว นะฮะ เอาใจใส่นักท่องเที่ยว ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวก็ถือว่าสุดยอดมากฮะ การท่องเที่ยวไทย ถือว่าเป็น ระดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ